ครับสวัสดีนานาทุกท่านผมก็ ไปเดินร้านขายอุปกรณ์ตกปลาเนาะแล้วก็ไปเจอคัน carp rod จะบอกว่าไง carp rod ก็ได้นะคันตกปลาเกตเอากันอ่ะ คันตกสปิวอ่ะฮะแล้วแต่นานาจะสะดวกเรียกกันนะครับผมก็สวยมากถูกใจมากนะฮะราคาถูกมากนะฮะมันก็เลยสอยมาหนึ่งคันนะเป็นคันของ อชิโน่ นะฮะ อชิโน่ Sunfire X Sunfire X G2 นะก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมไม่รู้ว่าคันรุ่นนี้ออกมากี่ซีรีส์หรือว่าออกมานานหรือยังนะแต่ด้วยความที่ว่าเราก็ไม่ได้เข้าร้านอุปกรณ์ตกปลานานแล้วนะก็ไปเจอแล้วชอบเลยนะ ก็ เป็นคัน weight 85 นะจริงๆแล้วผมเป็นคนสายหวานนะชอบ 62 64 แต่อันนี้ก็ดูจาก action แล้วก็ถือว่าโอเคนะถือว่าได้อยู่ นะก็จะ medium นะฮะดูลักษณะแล้วน่าจะเป็นลักษณะ medium ที่ผมชอบนะฮะเดี๋ยวผมจริงๆแล้วว่าจะเอา action รีวิวมา test ให้นานาได้ชมกันเลยแต่ก็ จะเกริ่นคร่าวๆนะฮะเกี่ยวกับสเปคคร่าวๆที่ผมชอบเนาะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะครับผมที่ผมชอบเลยคือ1ด้ามเรียวเล็กนะฮะแล้วด้ามไม่ได้ยาวเกินไปอ่ะ มันเบากระชับ ถือว่าเคลือบงานแล้วเคลือบมาแล้วด้วยนะถือว่าคุ้มอ่ะคุ้มเลย อย่างที่2 reel seat สวยฮะสีดำสนิทนะ แล้วก็เป็น reel seat ที่มีขอบเหล็กตรงนี้เนาะมันเป็นปลอกเหล็ก blank เป็น X Cross ชอบมากนะฮะ ของผมซื้อมานี่ก็ความยาว8ฟุตนะฮะความยาว8ฟุตเป็นคันตกปลาเก็ตเนาะคันตกสปิวแล้วกันอ่ะ คันนี้ เป็นคันที่ผมชอบที่สุดแล้วตั้งแต่ผมซื้อคันตกปลาเก็ตมานะฮะ ด้วยความที่ราคามันแค่590 บาทนะครับก็เลยเป็นคันที่ผมชอบที่สุดแล้วก็ให้คะแนนเยอะที่สุด ถ้าเต็ม10ผมให้ 9.5 นะถือว่าให้เยอะนะอีก 0.5 หายไปไหนผมบอกเลยคันนี้จะ perfect เลย ผมใช้คำว่า perfect เลยคันนี้ถ้าเป็น K Guide นะฮะ แต่ก็ไม่ซีเรียสนะฮะไม่ได้ซีเรียสกับราคานี้ถือว่ากับไกด์ทรงนี้กับราคา590ผมว่ามันคุ้มแล้วคุ้มมากแล้วกับงานที่ได้คือแล้วก็งานที่ผมเท่าที่ผมดูในงานเรียบร้อยนะ งานเรียบร้อยเลยนะ
<laughs>
นะครับก็ช็อตนี้ก็ขออนุญาตตัดต่อนะครับเพราะว่าไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะฮะเนื่องจากผม ผิดคิวโดนสวายนะครับก็ ด้วยความที่มันเป็นสายแค่4ปอนด์นะฮะ พอเป็นสาย4ปอนด์เนี่ยผมก็จะบอกว่าจริงๆแล้ว action คันมันสามารถลงได้กว่านี้อีกนะฮะเพียงแต่ว่าผมไม่กล้าที่จะเพิ่มเบรกมากกว่านี้เนื่องจากสายมันเล็กนะฮะสายมันเล็กมากนะฮะ ก็4ปอนด์นะก็เลย ต้องพยายามเลี้ยงพยายามเล่นหวานๆเพื่อที่จะได้เอาตัวปลามาโชว์ให้น้าๆได้ชมกันครับผม
เย้ โอ้ตัวนี้มาไซส์เลย เรื่อยๆครับ เริ่มเข้าแล้วปลานิล สวายหรือเปล่า สวายหรือเปล่า เอ้ยเข้ามาถึงนี่เลยเหรอ บิ๊กนิน นิน3 โล ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วมั้ง โอ้ยศพ ศพใหญ่มาก
อืม รอขนมปังมา นั่งไหน
นี่ไง
วิ่ง
เสียงดังแป๊กหักไว้ <laughs> โอเคครับผม
โรเบลอเลยพี่
นี่ฮะ เป็นนวลจันทร์นะนวลจันทร์ไซส์โอ้น่าจะมีไซส์เท่าไหร่ได้4 โลเนาะ เฮ้ย
โอ้
ยอดเลย
ผมก็ตกใจเลย
ครับก็ผ่านการใช้งานไปก็เจอปลาไป3ประเภทนะปลาสวายปลานิลฮะปลานิลเล็กนะแล้วก็ปลานวลจันทร์นะครับผมก็ถือว่าครบเลยนะ3สายพันธุ์นะฮะก็ผมจะสรุปให้ฟังว่าคันนี้มันเป็นยังไงฮะส่วนตัวนะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมส่วนตัวเลยคือคันนี้ power lift ดีนะเด้งดีนะฮะ สำหรับคนที่ชอบเล่นแบบสายโหดนะ ปลาเก็ตแต่เป็นสายโหดหน่อยนะไซส์ใหญ่ๆปลาสำหรับไซส์วันนี้ก็ถือว่า เป็นไซส์ที่เล่นสนุกเลยครับปลาแต่ปลาต้องไซส์ใหญ่หน่อยนะฮะถ้าเป็นไซส์เล็กจะไม่ค่อยเหมาะไม่สนุกเลยดีกว่านะฮะถ้าเป็นปลานิลอย่างน้อยก็ต้องมีครึ่งโลมีเกือบโลถึงจะสนุกนะครับผม power lift ดีนะฮะเหมาะกับปลาเหมาะกับการเล่นปลาไซส์ใหญ่นะฮะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะก็สำหรับสายเขาเรียกว่าอะไรสายตกลังนะฮะถ้าเป็นคันสัก10 ฟุตผมว่า work นะฮะด้วยความที่ว่าคันเขาก็ไม่ได้อ่อนจนเกินไปฮะแล้วก็ เวลาเล่นเนี่ยจะรู้สึกสนุกนะสนุกนะเด้งดีฮะเด้งเด้งเลยฮะถือว่าดีฮะดีชอบเลยโดยส่วนตัวก็ไม่ผิดหวังนะครับกับ ราคาแค่ 590 นะครับผมคันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะในส่วนตัวผมคุ้มก็ เอาข้อมูลเบื้องต้นรวบรวมมาให้นานาได้ชมกันนะครับ ก็ คอยติดตามชมคลิปหน้าว่าผมจะไป ตกปลาที่ไหนหรือว่าจะ test คันอะไรจะ test อุปกรณ์ตัวไหนอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ